สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ สี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กับผม NT Channel นะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครที่เพิ่งผ่านไปไม่นานมานี้นะครับผมไม่กี่วันเองนะฮะก็คือคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับเราจะมาพูดถึงหลังจากที่ผมได้ใช้งานจริงมันนะครับผมว่ามันจะเป็นตัวละครที่แบบ ประมาณไหนละกันและใส่ของอะไรดีนั่นเองนะจ๊ะซึ่งส่วนตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงในด้าน skill กันก่อนละกันนะครับวิธีการเล่นตัวละครเขานะครับผมตัวละครเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือโจมตีด้วย skill พิเศษหรือโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับเขาจะเก็บชาร์จนะครับผมซึ่ง skill ชาร์จตรงนี้นะครับผมเราสามารถใช้ได้โดยการที่เรากด skill โจมตีธรรมดาค้างไว้ครับและเป็นการปล่อยธนูออกมาทีๆซึ่งตรงนั้นน่ะผมรู้สึกว่าก็เป็น damage ที่รุนแรงและก็หวังผลได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งกลไกในการใช้ตัวละครเขาก็จะมีประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนมากมายนะครับก็คือการที่เก็บชาร์จไปเรื่อยๆนะผมพอชาร์จเราได้เยอะๆแล้วหรือว่าเก็บได้ประมาณนึงแล้วเราก็กดค้างแล้วก็ปล่อยไปนั่นเองนะครับผมซึ่งการชาร์จมันก็อยู่ที่การโจมตีธรรมดาหรือว่า skill ต่างๆของคุกกี้ตัวนี้นั่นเองนะฮะปลด limit level ของเขานะครับผมเขาจะได้รับในด้านอัตรา critical มาใช่ไหมทำให้ผมรู้สึกว่า อุปกรณ์ในการปั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นดาบสองคมนิดนึงนะคือตัวละครอื่นๆเนี่ยมันจะได้ด้านพลังโจมตีด้าน crit damage ใช่ไหมแต่ตัวละครผิวเลมอนเนี่ยเราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์ในด้าน crit rate เลยนะครับผมเพราะว่าเราได้ crit rate มาแล้วนั่นเองนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอืมช่องแรกเลยผมแนะนำว่าใส่เพิ่มความเสียหาย crit damage ไปเลยก็ได้นะครับและต่อไปช่องที่สองนะครับผมหรือถึงช่องที่สี่อ่ะถ้าใครนะครับผมเป็นผู้เล่นนานแล้วแหละนะฮะผมก็รู้สึกว่าใส่เซตเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับผมโดยการที่เพิ่มความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมเมื่อโจมตีตรงเป้านะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับผมถ้าใครยังไม่มีไอ้ขนนกสามชิ้นนี้นะฮะเพื่อนๆก็ใส่ไปได้ด้าน crit damage ไปเลยละกันนะครับก็คือช่องสองใส่เป็นอันนี้ครับ ช่องที่สามนะฮะก็จะใส่เป็นในด้านโจมตีก็ได้ครับหรือว่าจะใส่ไปด้าน crit rate ก็ได้ครับผมและช่องที่สี่นะครับผมก็แนะนำว่าเป็น crit damage ไปเลยนะครับผมโอเค รวมถึงศักยภาพนะครับผมผมจะแนะนำอยู่ สาม อย่างแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเนี่ยผมขอแนะนำไปด้านเจาะเกราะครับ อย่างที่สองนะครับผมแนะนำไปในด้าน crit damage ครับอย่างที่สามครับแนะนำไปในด้านพลังโจมตีครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับความต้องการของผมแล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ย damage มันยังไม่รุนแรงมากขนาดเท่าแบบ Dark Choco นะตอนนี้นะครับผมในเรื่องลง raid นะตอนนี้ผมยังให้ Dark Choco เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะอืมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ damage มันยังเบาอยู่ครับต่อให้มันโจมตีถี่ก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังเบายังสู้ Dark Choco ไม่ได้ผมรู้สึกว่าถ้าอยากจะเติมเต็มจริงๆก็ต้องมีในด้านเจาะเกราะป้องกันครับที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้ damage รุนแรงมากขึ้นแล้วก็ crit damage มานะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและหลังจากที่ผมใช้งานเขาในทุกฟังก์ชันนะครับผมรู้สึกว่าฟังก์ชันที่โอเคน่าจะเป็นรอยแยกแห่งหอคอยนะครับใช้ได้ดีเลยนะฮะแต่ถ้าวงกตแก้วสำหรับผมถือว่ายังเฉยๆละกันและรวมถึงโหมด raid เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยละกันเพราะว่าโหมด raid เนี่ยเราก็สามารถบังคับที่แบบว่ายืดหยุ่นได้ใช่ไหมทุกคนแต่ตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบเท่ากับ Dark Choco นะครับผมผมยังให้ Dark Choco damage อันดับหนึ่งในโหมด raid นะตอนนี้นะครับเออแต่ถ้าพูดถึงระยะยาวนะครับผมในการที่ปั้นตัวละครตัวนี้มานะครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะเพราะจากที่ผมเดาแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นการเดาของผมแล้วกันบอส raid ในอนาคตนะครับผมอาจจะเปลี่ยนธาตุแนะนำเป็นธาตุแสงกับธาตุไฟก็ได้ทำให้ Dark Choco อาจจะ drop ลงมาครับเพราะว่าอะไรถึงบอกว่า drop ลงมาครับเพราะว่าธาตุที่แนะนำเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคนเออทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เลมอนเนี่ยอาจจะเล่นได้ยาวกว่า Dark Choco ละกันนะครับผมอืมเลยผมรู้สึกว่าถ้าใครปั้นมาก็ไม่ต้องกลัวเสียหายครับก็สามารถใช้งานได้ยาวๆละกันนะครับผมอันนี้เป็นทฤษฎีในการเดาของผมนะเพราะว่าตัวละครที่จะมาในวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยมันจะเป็นตัวละครซอสพริกหมาล่านะเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าโหมด raid ในอนาคตอาจจะเป็นธาตุแสงกับไฟก็ได้นะครับผมและถ้าถามนะครับผมผู้เล่นมือใหม่นะฮะถามว่าเอาตัวละครตัวไหนดีนะครับผมส่วนตัวนี้คือต้องแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับตัวละครตัวนี้จะพิ้วกว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าในเรื่อง damage ผมให้ Dark Choco มากกว่าละกันนะฮะและถ้าพูดถึงเรื่องระยะยาวในการลงบอส raid เนี่ยผมให้ตัวละครผิวเลมอนละกันนะครับแต่เรื่องเวลาเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ fix มากมายที่แบบต้องไปติด top นะครับผมในเรื่อง ranking เท่าไหร่นะครับผมก็รู้สึกว่าผิวเลมอนน่าจะดีกว่าครับผมเออตอบโจทย์ได้ดีกว่านะฮะแต่ถ้าใครที่จะทำในเรื่องเวลานะครับผมยังให้เป็น Dark Choco ละกันนะฮะอืม ซึ่งในเรื่องการ์ดนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่าการ์ดมันเองน่าจะดีที่สุดแล้วแหละนะครับผมเพราะว่ามันโจมตีในแบบชาร์จได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นเวลาที่มันกำหนดนะฮะผมเลยรู้สึกว่า การ์ดตัวมันเองน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ และหลังจากที่ผมได้ทดลองมาแล้วนะครับผมผมยังรู้สึกว่าถ้าของนะครับผมตัวละครตัวนี้กับ Dark Choco ที่ติด meta ตอนนี้นะครับของ full เท่าๆกันเลยนะ คือของเหมือนกันหมดนะฮะ ผมยังให้ตัวละคร Dark Choco damage รุนแรงกว่าละกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปตลอดครับว่า Dark Choco damage มันแรงแบบเวอร์วังมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่แบบมันเพิ่ม stack ตัวมันเองรวมถึงการ์ดตัวมันเองก็เพิ่ม damage นะครับเออแต่ตัวละครผิวเลมอนเนี่ยที่ผมรู้สึกนะครับมันยังไม่แรงมากเพราะว่า สิ่งที่ตัวละคร Dark Choco มีแต่ตัวละครผิวเลมอนไม่มีคือในการเพิ่ม damage นั่นเองนะฮะอืมแต่ถามว่าผิวเลมอนดีกว่าตรงที่อะไรรู้ไหมตรงที่แบบมันจะมี skill charge ที่แบบโจมตีถี่ๆนั่นเองนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับเออแต่ผมมีแค่นั้นเลย ถ้าผิวเลมอนอยากจะแรงกว่านี้ ผมรู้สึกว่ามันต้องเพิ่มเออในด้านโจมตีพื้นฐานขึ้นมาหน่อยรวมถึงมี skill ที่เพิ่มพลังโจมตี หรือว่าเพิ่ม stack โจมตีอะไรประมาณนั้นขึ้นมานะครับผมเออทำให้ผมรู้สึกว่าผิวเลมอนมันอาจจะขาดตรงนี้ไปก็ได้นั่นเองนะฮะเออเพราะว่าเห็นปะ ใน skill passive เนี่ยมันมีแค่เครื่องหมายครับเครื่องหมายมันก็ไม่ทำ damage รุนแรงมากขึ้นมันแค่เพิ่ม stack เฉยๆครับเออแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันแบบ stack แบบโดนเป้าหมายแล้ว damage แรงขึ้นสักนิดนึงก็น่าสนใจครับผมอาจจะเป็นตัวละครที่ โอ พี ไปเลยก็ได้นะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันนะครับมันก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้จำเป็นมากมายขนาดนั้นละกันนะอืมถ้าแสงมีตัวละครอื่นเล่นเยอะแยะครับผมเล่นพ่อมดเป็นตัวละคร support เพื่อนๆก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นตัวละครนี่ก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวละคร support เพื่อนๆได้เหมือนกันนะพิสตาชิโอนะครับผมก็สามารถปั้นมาเล่นกันได้นะครับถ้าใครไม่คิดจะปั้นตัวละคร damage อย่างตัวละครผิวเลมอนมานะฮะเพราะผมรู้สึกว่าไม่มีน้องเขาก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายละกันนะครับผมมันซึ่งอันนี้เป็นความเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยจริงๆแล้วกันนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมเราก็มา พูดถึงแล้วก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ละกันนะครับสำหรับคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับผมก็เป็นตัวละครอย่างที่บอกไปครับผมจะสุ่มก็ได้ไม่สุ่มก็ได้แล้วกันนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะฮะแต่ถ้าใครจะได้ระยะยาวนะครับก็สุ่มก็ดีนะเอาไปลง boss raid ก็ได้ครับผมเออถ้าใครยังไม่มีพ่อมดหรือว่าไม่คิดจะปั้นตัวละครพิทาชิโอขึ้นมานะครับเพราะว่าอีกนานแหละดูทรงนะครับตัวใหม่กว่าจะมานะโอเคครับผมซึ่งคลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ สี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง